สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับดิฉันพลอยพลอยพัชชานะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันอาจจะแต่งตัวมาเหมือนจะมาตั้งใจโชว์ แต่ถามว่าจริงๆแล้วมาตั้งใจโชว์หรือเปล่าคำตอบก็คือโชว์สิคะ แต่ว่าโชว์ในที่นี้นั่นก็คือโชว์รูปร่าง โชว์หุ่นของดิฉันนั่นเอง นั่นแน่มาโชว์อย่างนี้นะคะ แสดงว่าจะต้องมีอะไรมาแน่นอน บอกแล้วว่าเราไม่ได้มาโชว์เพียงอย่างเดียว แต่ว่าทุกครั้งที่เราเข้ามาเราจะต้องมีสาระแล้วก็ความรู้ต่างๆ มาฝากให้กับคุณผู้ชมทุกท่านอย่างแน่นอนนะคะ และสำหรับวันนี้สิ่งที่ดิฉันนำมาเสนอ นั่นก็คือ ว่าด้วยเรื่องของการดูแลรักษาหุ่นและการควบคุมอาหารควบคุมน้ำหนักอย่างไรในแบบของพลอย แต่วันนี้จะต้องขออนุญาตไม่หยิบยกในเรื่องของอาหารเสริม ไม่ว่าจะเป็นอาหารเสริมควบคุมน้ำหนัก หรือว่าอาหารเสริมกระชับสัดส่วนยาลดน้ำหนักต่างๆ นานา ขอหยิบยกออกไปจากคลิปนี้ก่อนละกันนะคะ เพราะว่ามีหลายท่านได้ขอกันมาว่า อยากได้เกี่ยวกับเทคนิคการดูแลรูปร่างของพลอยเนี่ยอย่างไรในการไม่กินอาหารเสริมลดความอ้วนหรือว่ายาลดความอ้วนต่างๆ เราก็มีมานำเสนอตามนี้เลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง เพื่อนๆจะได้ไปใช้กันตามได้ไปทำกันตามพลอยได้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะสิ่งที่พลอยมานำเสนอเนี่ยก็คือ จะเป็นตารางลดน้ำหนักภายใน เจ็ด วันนะคะสำหรับคนอ้วน แต่ถ้าสำหรับคนที่มีรูปร่างที่ผอมอยู่แล้ว แต่ไม่อยากให้น้ำหนักเนี่ยเพิ่มขึ้นง่าย หรือเรียกว่าการคุมน้ำหนักนั่นเอง ก็สามารถทดลองทำสูตรนี้ของพลอยได้เลยนะคะ เรามาพบกันเลยละกันสำหรับ เจ็ด วันจะมีอะไรบ้าง วันนี้พลอยได้นำเสนออ่าได้เตรียม เรียกว่าเตรียมดีกว่า ได้เตรียมนะคะ เป็นเมนูสำหรับ หนึ่ง วันแรกนะ สามารถทำได้เพียงหนึ่งวันแรกเท่านั้น ถ้าทำครบเจ็ดวันมาให้เพื่อนๆดู กับคงกับข้าวคงแบบสะบั้นหันแหลกคงจะไม่ไหวนะจ๊ะ คงจะแบบว่ามาเพียบไปหมด ก็เลยขออนุญาตทำมาเพียงหนึ่งวัน เป็นตัวอย่างมื้ออาหารในแต่ละมื้อนะคะ ให้เพื่อนๆให้คุณผู้ชมทุกท่านเนี่ยได้ดูและรับชมกันนะคะ จะได้เข้าใจง่ายยิ่งขึ้นนะ เรามาพบกันเลยละกันสำหรับมื้อเช้านะคะ มื้อเช้าในแต่ละวัน อ่า เดี๋ยวพลอยจะให้ดูนะคะ สิ่งนี้ สิ่งนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในแก้วนี้นะคะ เป็นผงไมโลนะคะ ชงกับน้ำอุ่นๆสำหรับทานมื้อเช้า ให้เพื่อนๆเนี่ยเตรียมน้ำอุ่นหนึ่งแก้วนี้นะคะ เตรียมหนึ่งแก้ว แล้วก็ใส่ผงไมโลเนี่ยลงไปสองช้อนโต๊ะ อันนี้แนะนำให้กินทุกเช้า เอ้ยไม่ใช่สองช้อนโต๊ะนะคะ พูดผิดขออภัยด้วยสองช้อนชาค่ะ คือช้อนชาอย่างนี้นะคะ ใส่ไปเพียงสองช้อนชา เท่านั้นพออย่าไปใส่เยอะนะคะ เพราะเราจะไม่เน้น เราจะเน้นกินน้ำ แต่ว่าให้มีส่วนผสมของไมโลเข้ามานิดนึง เพราะว่ามันจะมีส่วนผสมของพวกข้าวโอ๊ตอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ มันก็จะทำให้เมื่อเราดื่มลงไปแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราเรารู้สึกอิ่มนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพลอยก็ต้องบอกก่อนเลยว่า สูตรนี้คือสูตรสำหรับการควบคุมอาหารและก็ควบคุมน้ำหนักให้คงที่แล้วก็ให้ลดลงสำหรับคนอ้วนได้ด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ากินเพื่อสุขภาพแต่อย่างไรนะคะ อ่ะก็กินอันนี้หนึ่งแก้วกินไปเลย แล้วก็ให้กินอีกอย่างหนึ่งคู่กันนะคะ แล้วแต่ตามความสะดวกของแต่ละบุคคลนะ แต่สำหรับพลอยเนี่ยในตอนเช้าพลอยก็จะทานเป็นไข่นกกระทา งัดไข่แดงออกกินแต่เฉพาะไข่ขาวนะ กินไข่ขาวกินไข่ขาว จานหนึ่งประมาณนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย อืม กินไปกินเฉพาะไข่ขาวกินควบคู่กับไมโล อันนี้คือตัวอย่าง มื้อเช้า นี่สำหรับมื้อเช้านะคะ ให้กินเพียงเท่านี้ อ่าผ่านไปเลยนะคะสำหรับมื้อเช้าเป็นมื้อเที่ยงตึ๊ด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 มื้อเที่ยงมาแล้วสำหรับในวันแรกของพลอยเนี่ยกินเป็นอะไร นี่เลยค่ะพลอยกินเป็นผัดเห็ด เห็ดเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของสุขภาพด้วยนะคะ อันนี้พลอยจะเลือกกินเป็นมื้อเที่ยงเพราะว่ามันมีน้ำมันใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นผักมันก็จะมีส่วนผสมของน้ำมันอะไรอย่างนี้ เราก็จะเลือกบริโภคเป็นมื้อกลางวันแทน เพราะว่าพอเราทานมื้อกลางวันไปเนี่ย ร่างกายของเราก็จะได้การเผาผลาญใช่ไหมคะ ไม่เหมือนกับมื้อเย็นที่ร่างกายแบบพอทานไปแล้วก็แบบเริ่มแล้วโอ้ยนอนนอนไปนั่งขี้กงขี้เกียจทำนู่นนี่บ้าง ก็อ้วนนะคะ จึงเลือกมาทานเป็นมื้อกลางวัน กินเป็นผัดเห็ด อันนี้คือในวันแรกนะคะ พร้อมกับ ข้าวเพียงเท่านี้ถ้วยน้อยๆเนี่ย เล็กๆเท่านี้พอ ย้ำว่าห้ามกินข้าวเยอะกว่านี้นะคะ คุณผู้ชมทุกท่านถ้ากินเยอะกว่านี้แป้งนะคะ อย่าลืมอย่าลืมนะคะ ทานแค่นี้พอนะ อาจจะกินเห็ดไปให้หมดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าข้าวต้องนิดเดียวนะ จบไปสำหรับมื้อกลางวันนะคะ แล้วก็ต่อไป สำหรับมื้อเย็น อืม สำหรับมื้อเย็นของพลอยเนี่ย บางวันก็จะเป็น อ่า ส้มตำ แต่วันนี้ขอหยิบเป็น นี่มาก่อนนะคะ สำหรับวันนี้เป็นเมนูสลัด แต่จะต้องมีไก่ ผักที่เห็นมีเพียงแค่แตงกวากับข้าวโพด เพราะว่าผักอย่างอื่นไม่ชอบกินนะ ก็เลยเลือกเพียงแค่นี้ เห็นไหมว่าเราเลือกกินที่อร่อยได้ อร่อยโดยที่ไม่อ้วน อร่อยโดยที่แบบได้แบบควบคุมน้ำหนักด้วย แล้วก็อิ่มอีกต่างหากนะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ จะมีเป็นไก่อบมาทอดนะคะ แต่ว่าเราจะไม่เอาตรงส่วนข้างนอก เอาแต่เนื้อข้างใน เพราะว่าน้ำมันมันเหมือนแบบว่ามันจะไม่ค่อยมาอมส่วนในสักเท่าไหร่ แล้วก็ฉีกฉีกฉีกเป็นเส้นๆ แต่ต้องเลือกเป็นเนื้ออกนะคะ อย่าไปเลือกเป็นเนื้อส่วนอื่นของไก่ เพราะว่ามันจะมีความเป็นน้ำมันเยอะ เอ้ยไม่ใช่น้ำมัน มันจะมีความเป็นมันเยอะนะคะ อย่าไปเลือก ก็เนี่ย ทานได้สำหรับมื้อเย็นนี่คือมื้อเย็นของพลอย ก็จะมีอีกสองรายการนะคะสำหรับมื้อเย็นนะ อ่า มีเป็นผลไม้แล้วก็ เห็นไหมมีครบปกติเลยเมนูของพลอยก็คือมีทั้งของว่างมีทั้งผลไม้ตามของว่างก็คือโบราณมากจ้ะมีคนบอกว่าทำไมเธอทานอะไรโบราณโบราณอีพลอยแต่คือความชอบกล้วยต้มเป็นสิ่งที่ชอบกินมากที่สุดกล้วยต้มแล้วก็ส่วนผลไม้ก็ส้มโอเนี่ยค่ะจบแล้วเมนูในหนึ่งวันนะคะอันนี้คือยกตัวอย่างมาให้ เพื่อนๆและคุณผู้ชมทุกท่านได้เห็นกันนะคะ ขอนิดนึงแล้วกันกล้วยต้ม อร่อยอร่อย จริงๆก็จะชอบต้มกินเองนะคะ <laughs> อร่อยมากนะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสามมื้อในหนึ่งวันนะคะ แล้วก็สำหรับวันที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าจนถึงวันที่เจ็ดเนี่ยจนครบเจ็ดวันนี้นะคะก็ ให้คุณผู้ชมทุกท่าน เลือกเอาว่าจะทานเป็นอะไรโดยมื้อเช้าเนี่ยอาจจะสลับกันมื้อเช้าของวันที่สองอาจจะทานเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะคู่กับแอปเปิลหนึ่งลูกนะแล้วส่วนมื้อกลางวันอาจจะเลือกเป็นไก่ย่างส้มตำโดยไม่ต้องมีข้าวแค่นี้นะคะแล้วก็อาจจะเป็นเกาเหลาข้าวเปล่าหรือว่าข้าวเปล่ากับต้มจืดวุ้นเส้นอะไรพวกนี้ได้หมดแต่แนะนำว่าก่อนจะทานอาหารมื้อพวกนี้จะต้องดื่มน้ำเปล่าอย่างน้อยสองแก้วเพื่อให้มันเกิดอาการอิ่มก่อนแล้วนะคะอืม แล้วก็สำหรับมื้อเย็นเนี่ยอาจจะเป็นอะไรแซ่บๆก็ได้ตำถั่วหรือว่าอาจจะเป็นสลัดสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยให้ได้ครบเจ็ดวันพอครบเจ็ดวันปุ๊บเราก็จะรู้สึกว่าตัวเราเนี่ยเบาหวิวนะคะที่บอกว่าเบาหวิวเพราะว่ามันจะลดได้ถึง สองถึงสี่ โลเลยทีเดียวถ้าเกิดว่าสำหรับใครที่ทำสูตรนี้นะคะก็ลองไป ทำกันดูนะคะ ไปทดลองทำกันดูว่าสูตรนี้เห็นผลจริงแล้วก็ได้ผลจริงนะคะ แล้วก็คิดว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่านได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับใครที่มาชมก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพลอยด้วยละกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปด้วยชุดสวยๆชุดนี้นะคะ ตั้งใจใส่มาโชว์รูปร่างโดยเฉพาะนะคะ ไปก่อนละกันนะคะ สวัสดีค่ะ